รอฟังความจริง ไอซ์ อภิษฎาโดนไอจีปริศนาโพสต์พาดพิง อ้างมีสามีคนเดียวกัน ผู้จัดการแจงแบบนี้ หลังจากก่อนหน้านี้นักแสดงสาวหุ่นแซ่บไอซ์ อภิษฎา เซอร์ไพรส์ประกาศข่าวดีสองรอบติด ทั้งถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานและเมื่อไม่นานมานี้ และเมื่อไม่นานมานี้ไอซ์ประกาศข่าวดีรอบสอง เป็นว่าที่คุณแม่แล้ว เนื่องจากตนเองได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรกได้ประมาณสามเดือนล่าสุดไอซ์ อภิษฎาอุ้มลูกน้อยในท้อง บินไปพักผ่อนไกลถึงต่างประเทศ พร้อมอวดรูปสุดแซ่บและเล่าโมเมนต์แห่งความสุข แต่แล้วกลับมีผู้ใช้อินสตาแกรมปริศนารายหนึ่ง ที่ใช้รูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิง เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเพื่อนดารา ที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมใน ไอ จี ไอซ์หลายข้อความ ในทำนองว่าตนมีสามีคนเดียวกับไอซ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ แอมผู้จัดการของไอซ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทราบเรื่องโพสต์ดังกล่าวแล้ว แต่ยังไม่ได้คุยกับไอซ์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เนื่องจากไอซ์อยู่ระหว่างเดินทางไปต่างประเทศกับสามี ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไง คงต้องรอฟังความจริงจากปากไอซ์เป็นดีที่สุดจ้า